พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 มี 87 มาตรานะครับ มาตรา 4 พระราชบัญญัตินี้มิให้ใช้บังคับแก่ 1. รัฐสภา และคณะรัฐมนตรี 2. องค์กรที่ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะ 3. การพิจารณาของนายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีในงานทางกฎหมายโดยตรง 4. การพิจารณาพิพากษาคดีของศาลและการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ในกระบวนการพิจารณาคดี การบังคับคดีและการวางทรัพย์นะฮะ 5. การพิจารณาวินิจฉัยเรื่องร้องทุกข์และการสั่งการตามกฎหมายว่าด้วยคณะกรรมการกฤษฎีกา 6. การดำเนินงานเกี่ยวกับนโยบายการต่างประเทศ 7. การดำเนินงานเกี่ยวกับราชการทางทหาร หรือเจ้าหน้าที่ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ทางยุทธการร่วมกับทหารในการป้องกันและรักษาความมั่นคงของราชอาณาจักรจากภัยคุกคามทั้งภายนอกและภายในประเทศนะครับ 8. การดำเนินงานตามกระบวนการยุติธรรมทางอาญาและ 9. การดำเนินกิจการขององค์การทางศาสนานะครับ การยกเว้นกรณีอื่นก็ให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกาตามข้อเสนอของคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ มาตรา 5 วิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง คือการเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครองหรือว่ากฎคำสั่งทางปกครอง 1. การสั่งการ การอนุญาต การอนุมัติ การวินิจฉัยอุทธรณ์ การรับรอง การรับจดทะเบียน ยกเว้นการออกกฎนะครับ และก็ 2 การอื่นที่กำหนดในกฎกระทรวงนะฮะ การพิจารณาทางปกครองหมายถึงการเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าหน้าที่เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครอง ส่วนกฎนะครับก็คือพระราชกฤษฎีกา กฎกระทรวง ประกาศกระทรวง ข้อบัญญัติท้องถิ่น ระเบียบ ข้อบังคับ หรือบทบัญญัติอื่นที่มีผลบังคับเป็นการทั่วไป โดยไม่มุ่งหมายให้ใช้บังคับแก่กรณีใดหรือบุคคลใดเป็นการเฉพาะ ก่อนอื่นเรามาไล่ศักดิ์ทางกฎหมายกันก่อนนะครับ กฎหมายสูงสุดของประเทศคือรัฐธรรมนูญรองลงมาก็จะเป็นพระราชบัญญัติ พระราชกฤษฎีกา กฎกระทรวง ประกาศกระทรวง ระเบียบ ข้อบัญญัติท้องถิ่น ข้อบังคับต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่ากฎนั้นก็หมายถึงอะไรที่มันต่ำกว่าพระราชบัญญัติก็จะเป็นกฎทั้งหมดนะครับ เจ้าหน้าที่จะหมายถึงบุคคล คณะบุคคล หรือนิติบุคคล ซึ่งใช้อำนาจหรือได้รับมอบหมายให้ใช้อำนาจทางปกครองของรัฐ คู่กรณีจะหมายถึงผู้ยื่นคำขอ หรือผู้คัดค้านคำขอ ผู้อยู่ในบังคับ หรือจะอยู่ในบังคับของคำสั่งทางปกครอง และผู้ซึ่งได้รับผลกระทบจากผลของคำสั่งทางปกครองนะครับ มาตรา 6 นายกรัฐมนตรีนะครับรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ ต่อมาเรามาดูคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ ในมาตรา 7 ให้มีคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ซึ่งประกอบด้วย 1. ประธานกรรมการจะแต่งตั้งจากคณะรัฐมนตรีนะครับ 2. ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี 3. ปลัดกระทรวงมหาดไทย 4. เลขาธิการคณะรัฐมนตรี 5. เลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน หรือว่าเลขากพ.นะครับ 6. เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา 7. ผู้ทรงคุณวุฒิ 5-9 คนแต่งตั้งโดยคณะรัฐมนตรีนะครับโดยประธานกรรมการและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจะมีวาระดำรงตำแหน่งคราวละ3ปีนะครับมาตรา 10 ให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับทำหน้าที่เป็นสำนักงานเลขานุการของคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะฮะมาตรา 11 อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง 1. สอดส่องดูแลและให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติตามพรบนี้ 2. ให้คำปรึกษาแก่เจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการปฏิบัติตามพรบนี้ตามที่บุคคลดังกล่าวร้องขอ 3. มีหนังสือเรียกให้เจ้าหน้าที่หรือบุคคลอื่นมาชี้แจงหรือแสดงความคิดเห็นประกอบการพิจารณาได้ 4. เสนอแนะในการตราพระราชกฤษฎีกาและการออกกฎกระทรวงหรือประกาศตามพรบนี้ 5. จัดทำรายงานเกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้เสนอต่อคณะรัฐมนตรีเป็นครั้งคราวตามความเหมาะสมแต่อย่างน้อยนะครับปีละ1ครั้ง 6. เรื่องอื่นตามที่คณะรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีมอบหมายนะครับคำสั่งทางปกครองนะครับมาตรา 12 คำสั่งทางปกครองต้องกระทำโดยเจ้าหน้าที่ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ในเรื่องนั้นนะฮะมาตรา 13 เจ้าหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับจะกระทำการพิจารณาทางปกครองไม่ได้นะครับ 1 ก็คือเป็นคู่กรณีเอง 2. เป็นคู่หมั้นหรือคู่สมรสของคู่กรณี 3. เป็นญาติของคู่กรณีคือเป็นบุพการีหรือผู้สืบสันดานไม่ว่าชั้นใดๆหรือเป็นพี่น้องหรือลูกพี่ลูกน้องนับได้เพียงภายใน3ชั้นหรือเป็นญาติเกี่ยวพันทางแต่งงานนับได้เพียง2ชั้นนะครับ 4. เป็นหรือเคยเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้พิทักษ์หรือผู้แทนหรือตัวแทนของคู่กรณี 5. เป็นเจ้าหนี้หรือลูกหนี้หรือเป็นนายจ้างของคู่กรณีและ 6 นะครับกรณีอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวงในมาตรา 14 และมาตรา 15 เมื่อกรณีตามมาตรา 13 หรือคู่กรณีคัดค้านว่าเจ้าหน้าที่หรือกรรมการในคณะกรรมการที่มีอำนาจในการพิจารณาทางปกครองคณะใดเป็นบุคคลตามมาตรา 13 1. กรณีเป็นเจ้าหน้าที่ก็ให้เจ้าหน้าที่ผู้นั้นนะครับหยุดการพิจารณาเรื่องไว้ก่อนแล้วก็แจ้งให้ผู้บังคับบัญชาเหนือตนขึ้นไปชั้นหนึ่งเนี่ยทราบเพื่อให้ผู้บังคับบัญชาดังกล่าวนั้นจะได้มีคำสั่งต่อไป 2. กรณีเป็นกรรมการในคณะกรรมการพิจารณาให้ประธานกรรมการเนี่ยเรียกประชุมคณะกรรมการเพื่อพิจารณาเหตุคัดค้านนั้นโดยให้การประชุมดังกล่าวกรรมการผู้ถูกคัดค้านเมื่อได้ชี้แจงข้อเท็จจริงและตอบข้อซักถามแล้วต้องออกจากที่ประชุมและให้ถือว่าคณะกรรมการคณะนั้นประกอบด้วยกรรมการทุกคนที่ไม่ถูกคัดค้านนะครับและหากที่ประชุมมีมติให้กรรมการผู้ถูกคัดค้านปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า2ใน3ของกรรมการที่ไม่ถูกคัดค้านก็ให้กรรมการผู้นั้นปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้มติดังกล่าวนะครับให้กระทำโดยวิธีการลงคะแนนลับและให้เป็นที่สุดนะฮะมาตรา 16 กรณีอื่นนอกจากบัญญัติไว้ตามมาตรา 13 ให้ดำเนินการดังนี้นะครับ 1. ถ้าผู้นั้นเห็นเองว่าตนมีกรณีดังกล่าวก็ให้ผู้นั้นเนี่ยหยุดการพิจารณาเรื่องไว้ก่อนแล้วก็แจ้งให้ผู้บังคับบัญชาเหนือตนขึ้นไปชั้นหนึ่งทราบหรือประธานกรรมการทราบแล้วแต่กรณี 2. ถ้ามีคู่กรณีคัดค้านว่าผู้นั้นมีเหตุดังกล่าวหากผู้นั้นเห็นว่าตนเนี่ยไม่มีเหตุผลตามที่คัดค้านนั้นผู้นั้นจะทำการพิจารณาเรื่องต่อไปแต่ต้องแจ้งให้ผู้บังคับบัญชาเหนือตนขึ้นไปชั้นหนึ่งเนี่ยหรือประธานกรรมการเนี่ยทราบแล้วแต่กรณี 3. ให้ผู้บังคับบัญชาของเจ้าหน้าที่หรือคณะกรรมการผู้นั้นมีคำสั่งหรือมีมติโดยไม่ชักช้าแล้วแต่กรณีนะครับว่าผู้นั้นเนี่ยมีอำนาจในการพิจารณาทางปกครองในเรื่องนั้นหรือไม่นะครับคู่กรณีนะครับมาตรา 21 บุคคลธรรมดาคณะบุคคลหรือนิติบุคคลอาจเป็นคู่กรณีในการพิจารณาทางปกครองก็ได้นะครับมาตรา 22 ผู้มีความสามารถกระทำการในกระบวนการพิจารณาทางปกครองได้นะครับ 1. ผู้ซึ่งบรรลุนิติภาวะ 2. กฎหมายเฉพาะแม้ยังไม่บรรลุนิติภาวะ 3. นิติบุคคลหรือคณะบุคคลตามมาตรา 21 โดยผู้แทนหรือตัวแทนแล้วแต่กรณีนะครับและ 4 นะครับผู้ซึ่งมีประกาศของนายกรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีนั้นมอบหมายในราชกิจจานุเบกษากำหนดให้มีความสามารถกระทำการในเรื่องที่กำหนดได้แม้ยังจะไม่บรรลุนิติภาวะนะครับมาตรา 23 คู่กรณีมีสิทธิ์นำทนายความหรือที่ปรึกษาของตนเนี่ยนะครับเข้ามาในการพิจารณาทางปกครองได้มาตรา 24 คู่กรณีอาจมีหนังสือแต่งตั้งให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดซึ่งบรรลุนิติภาวะกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดแทนตนในกระบวนการพิจารณาทางปกครองใดๆก็ได้นะครับมาตรา 25 กรณีมีการยื่นคำขอโดยมีผู้ลงชื่อร่วมกันเกิน50คนหรือว่ามีคู่กรณีเนี่ยเกิน50คนการยื่นคำขอที่มีข้อความอย่างเดียวกันหรือทำนองเดียวกันถ้าในคำขอมีการระบุให้บุคคลใดเป็นตัวแทนของบุคคลดังกล่าวหรือมีข้อความเป็นปริยายให้เข้าใจได้เช่นนั้นให้ถือว่าผู้ที่ถูกระบุชื่อดังกล่าวนั้นเป็นตัวแทนร่วมของคู่กรณีเหล่านั้นนะครับรูปแบบและผลของคำสั่งทางปกครองนะครับในมาตรา 34 คำสั่งทางปกครองอาจทำเป็นหนังสือวาจาหรือโดยการสื่อความหมายในรูปแบบอื่นก็ได้แต่ต้องมีข้อความหรือความหมายที่ชัดเจนนะครับเพียงพอที่จะเข้าใจได้นะครับมาตรา 35 กรณีที่สั่งด้วยวาจาถ้าผู้รับคำสั่งร้องขอภายใน7วันนับแต่วันที่มีคำสั่งดังกล่าวนั้นเจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่งต้องยืนยันคำสั่งนั้นเป็นหนังสือนะครับมาตรา 36 คำสั่งทางปกครองที่ทำเป็นหนังสืออย่างน้อยนะครับต้องระบุ 1. วันเดือนปีที่ทำคำสั่ง 2. ชื่อและตำแหน่งของเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งและ 3 นะครับลายมือชื่อของเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งมาตรา 37 คำสั่งทางปกครองที่ทำเป็นหนังสือนะครับต้องจัดให้มีเหตุผลไว้ด้วยดังนี้ 1. ข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญ 2. ข้อกฎหมายที่อ้างอิง 3. ข้อพิจารณาและข้อสนับสนุนในการใช้ดุลพินิจนะครับการอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองนะครับมาตรา 44 กรณีที่คำสั่งทางปกครองใดไม่ได้ออกโดยรัฐมนตรีและไม่มีกฎหมายกำหนดขั้นตอนอุทธรณ์ไว้เป็นการเฉพาะก็ให้คู่กรณีนะครับยื่นอุทธรณ์เป็นหนังสือต่อเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งทางปกครองเนี่ยภายใน 15 วันนับแต่วันที่ตนนั้นได้รับแจ้งคำสั่งดังกล่าวนะครับมาตรา 45 ให้เจ้าหน้าที่ตามมาตรา 44 วรรค 1 พิจารณาคำอุทธรณ์และแจ้งผู้อุทธรณ์เนี่ยโดยไม่ชักช้าแต่ต้องไม่เกิน 30 วันนับแต่วันที่ได้รับการอุทธรณ์นะครับการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองนะครับมาตรา 49 เจ้าหน้าที่หรือผู้บังคับบัญชาของเจ้าหน้าที่อาจถูกเพิกถอนคำสั่งได้การเพิกถอนคำสั่งทางปกครองนะครับที่มีลักษณะเป็นการให้ประโยชน์ต้องกระทำภายใน 90 วันนับแต่วันได้รู้ถึงเหตุที่จะให้เพิกถอนคำสั่งนั้นนะครับมาตรา 50 คำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอาจถูกเพิกถอนทั้งหมดหรือบางส่วนโดยจะให้มีผลย้อนหลังหรือไม่ย้อนหลังหรือมีผลไปในอนาคตข้างหน้าไปถึงขณะใดขณะหนึ่งตามที่กำหนดได้แต่ถ้าคำสั่งนั้นเป็นคำสั่งซึ่งเป็นการให้ประโยชน์แก่ผู้รับการเพิกถอนต้องเป็นไปตามมาตรา 51 และ 52 มาตรา 51 นะครับคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายกรณีเป็นการให้เงินหรือให้ทรัพย์สินหรือให้ประโยชน์ที่อาจแบ่งแยกได้ผู้รับคำสั่งทางปกครองจะได้รับความคุ้มครองเมื่อได้ใช้ประโยชน์อันเกิดจากคำสั่งทางปกครองหรือได้ดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินไปแล้วโดยไม่อาจแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้หรือการเปลี่ยนแปลงจะทำให้ผู้นั้นต้องเสียหายเกินควรแก่กรณีนะครับคำสั่งทางปกครองที่จะไม่ได้รับการคุ้มครองก็ต่อเมื่อ 1. ผู้นั้นได้แสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้งหรือข่มขู่หรือชักจูงโดยการให้ทรัพย์สินหรือให้ประโยชน์อื่นใดที่มิชอบด้วยกฎหมายนะครับ 2. ผู้นั้นได้ให้ข้อความซึ่งไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วนในสาระสำคัญ 3. ผู้นั้นได้รู้ถึงความไม่ชอบด้วยกฎหมายของคำสั่งทางปกครองในขณะได้รับคำสั่งทางปกครองหรือการไม่รู้นั้นเป็นไปโดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับในกรณีที่ถูกเพิกถอนโดยให้มีผลย้อนหลังการคืนเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์ที่ผู้รับคำสั่งทางปกครองได้ไปก็ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยลาภมิควรได้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาใช้บังคับโดยอนุโลมนะครับกรณีผู้รับคำสั่งทางปกครองไม่รู้ถึงความไม่ชอบด้วยกฎหมายของคำสั่งทางปกครองหรือควรได้รู้เช่นนั้นแต่แม้ผู้นั้นมิได้ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงก็ให้ถือว่าผู้นั้นตกอยู่ในฐานะไม่สุจริตตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นไป ผู้นั้นต้องรับผิดในการที่จะคืนเงิน ทรัพย์สิน หรือประโยชน์ที่ได้รับไปเต็มจำนวนนะครับ มาตรา 52 คำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และไม่อยู่ในบังคับของมาตรา 51 อาจถูกเพิกถอนทั้งหมดหรือบางส่วนได้ แต่ผู้ได้ผลกระทบจากการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองดังกล่าว ก็มีสิทธิ์ที่จะรับค่าทดแทนความเสียหาย เนื่องจากความเชื่อโดยสุจริตในความคงอยู่ของคำสั่งทางปกครองได้ และให้นำความในมาตรา 51 วรรค 1 วรรค 2 และวรรค 3 เนี่ยนะครับมาใช้บังคับโดยอนุโลมแต่ต้องร้องขอค่าทดแทนเนี่ยภายใน 180 วัน นับแต่ได้รับแจ้งให้ทราบถึงการเพิกถอนนั้นค่าทดแทนความเสียหายตามมาตรานี้นะครับจะต้องไม่สูงกว่าประโยชน์ที่ผู้นั้นอาจได้รับหากคำสั่งทางปกครองดังกล่าวไม่ถูกเพิกถอนนะครับการขอให้พิจารณาใหม่นะครับในมาตรา 54 เมื่อคู่กรณีมีคำขอเจ้าหน้าที่อาจเพิกถอนหรือแก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งทางปกครองที่พ้นกำหนดอุทธรณ์ได้ในกรณีดังต่อไปนี้นะครับ 1. มีพยานหลักฐานใหม่ 2. คู่กรณีที่แท้จริงไม่ได้เข้ามาในกระบวนการพิจารณาทางปกครอง 3. เจ้าหน้าที่ไม่มีอำนาจที่จะทำคำสั่งทางปกครองในเรื่องนั้น และ 4. นะครับถ้าคำสั่งทางปกครองได้ออกโดยอาศัยข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายใดและต่อมาข้อเท็จจริงนั้นหรือข้อกฎหมายนั้นเปลี่ยนแปลงไปในสาระสำคัญในทางที่เป็นประโยชน์แก่คู่กรณีนะครับการยื่นคำขอให้พิจารณาใหม่นั้นจะต้องกระทำภายใน 90 วันนับแต่ผู้นั้นได้รู้ถึงเหตุซึ่งอาจขอให้พิจารณาใหม่ได้นะครับการบังคับทางปกครองนะครับในมาตรา 57 คำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้ผู้ใดชำระเงินถ้าถึงกำหนดแล้วไม่มีการชำระโดยถูกต้องครบถ้วนให้เจ้าหน้าที่นะครับมีหนังสือเตือนให้ผู้นั้นชำระภายในระยะเวลาที่กำหนดแต่ต้องไม่น้อยกว่า 7 วันนะครับถ้าไม่มีการปฏิบัติตามคำเตือนเจ้าหน้าที่อาจใช้มาตรการบังคับทางปกครองโดยยึดหรืออายัดทรัพย์สินของผู้นั้นและก็ขายทอดตลาดเพื่อชำระเงินให้ครบถ้วนนะครับมาตรา 58 คำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้กระทำหรือละเว้นการกระทำถ้าผู้อยู่ในบังคับของคำสั่งทางปกครองฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่อาจใช้มาตรการบังคับทางปกครองอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้นะครับ 1. เจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการด้วยตนเองหรือมอบหมายให้บุคคลอื่นกระทำการแทนโดยผู้อยู่ในบังคับของคำสั่งทางปกครองจะต้องชดใช้ค่าใช้จ่ายและเงินเพิ่มในอัตรา25%ต่อปีของค่าใช้จ่ายดังกล่าวแก่เจ้าหน้าที่นะครับ 2. ให้มีการชำระค่าปรับทางปกครองตามจำนวนเงินที่สมควรแก่เหตุแต่ต้องไม่เกิน 50,000 บาทต่อวันนะครับมาตรา 59 ก่อนใช้มาตรการบังคับทางปกครองตามมาตรา 58 เจ้าหน้าที่นะครับจะต้องมีคำเตือนเป็นหนังสือให้มีการกระทำหรือละเว้นการกระทำตามคำสั่งทางปกครองภายในระยะเวลาที่กำหนดตามสมควรแก่กรณีคำเตือนดังกล่าวนั้นนะครับจะกำหนดไปพร้อมกับคำสั่งทางปกครองก็ได้โดยคำเตือนดังกล่าวนั้นจะต้องระบุ 1. มาตรการบังคับทางปกครองที่จะใช้ให้ชัดแจ้งและจะกำหนดมากกว่า 1 มาตรการในคราวเดียวกันไม่ได้นะครับ 2. ค่าใช้จ่ายในการที่เจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการด้วยตนเอง หรือมอบหมายให้บุคคลอื่นกระทำการแทน หรือจำนวนค่าปรับทางปกครองแล้วแต่กรณีนะครับ คณะกรรมการที่มีอำนาจดำเนินการพิจารณาทางปกครองนะครับ มาตรา 80 การประชุมของคณะกรรมการ การนัดประชุมต้องทำเป็นหนังสือ และแจ้งให้กับกรรมการทุกคนทราบล่วงหน้าเนี่ยไม่น้อยกว่า 3 วันนะครับ มาตรา 82 การลงมติของที่ประชุมของคณะกรรมการให้ถือเสียงข้างมากนะครับและมาตรา 83 ในการประชุมต้องมีการรายงานการประชุมเป็นหนังสือ ถ้ามีความเห็นแย้งก็ให้บันทึกความเห็นแย้งนั้น พร้อมทั้งเหตุผลไว้ในรายงานการประชุมด้วย นี่คือสรุปของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ